สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐกิตตาชาวสวนศรีเจริญ แพทย์แผนไทยชำนาญการ โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับการทับหม้อเกลือค่ะว่าคือยังไง
ค่ะคุณพี่วันนี้นะคะมีคำถามจากทางบ้านมานะคะเขาถามว่าการทับหม้อเกลือเนี่ยคืออะไรคะคุณพี่
ค่ะ การทับหม้อเกลือนะคะ เป็นการดูแลมารดาหลังคลอดด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยค่ะ ซึ่งพอคุณแม่คลอดลูกออกมาแล้วนะคะ จะทำให้สูญเสียธาตุทั้งสี่ค่ะ ได้แก่ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม และธาตุไฟ โดยเฉพาะธาตุไฟนะคะ ก็จะส่งผลทำให้คุณแม่นะคะ มีอาการไม่สบาย ปวดเมื่อยตามร่างกายค่ะ อ่อนเพลีย แล้วก็คัดตึงเต้านมค่ะ
ค่ะแล้วการทับหม้อเกลือเนี่ยสามารถทำได้เมื่อไหร่คะคุณพี่
ค่ะ กรณีนี้นะคะจะเราจะแบ่งออกเป็นสองกรณีนะคะ กรณีแรกนะคะ ก็คือถ้าคุณแม่คลอดเองโดยธรรมชาตินะคะ ก็สามารถทำได้ทันที เจ็ดถึงสิบ วันค่ะ แต่ว่าแผลต้องแห้งสนิทดีก่อนนะคะ แล้วก็คุณแม่จะต้องไม่มีอาการอ่อนเพลียด้วยค่ะ ส่วนกรณีที่สองนะคะ ถ้าคุณแม่ผ่าตัดคลอดนะคะ ก็คือต้องหลังผ่าตัดนะคะ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันค่ะ แล้วก็คุณหมอต้องประเมินแล้วนะคะ ว่าแผลต้องแห้งสนิทดีค่ะ ขั้นตอนแรกเริ่มด้วยการนวดราชสำนัก คุณแม่หลังคลอดมักมีอาการปวดตามร่างกาย ส่วนมากจะมีอาการปวดบ่า ต้นคอ หลัง ซึ่งการนวดจะช่วยลดอาการปวดกล้ามเนื้อ จะช่วยให้คุณแม่รู้สึกผ่อนคลาย และกระตุ้นการไหลเวียนเลือด ขั้นตอนที่สอง การประคบสมุนไพร เราจะใช้ความร้อนที่พอดีไม่ร้อนจนเกินไป การประคบสมุนไพรจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดให้ดีขึ้น ช่วยลดอาการบวม อาการอักเสบของกล้ามเนื้อ หรือถ้าคุณแม่ท่านไหนมีอาการคัดตึงเต้านม เราก็จะช่วยประคบรอบๆเต้านม เพื่อกระตุ้นการไหลเวียนเลือดที่เต้านม ลดอาการคัดตึงเต้านม น้ำนมก็จะไหลได้ดีขึ้นค่ะ ขั้นตอนที่สาม การทับหม้อเกลือ เป็นการใช้เกลือเม็ดใส่ในดินเผาและตั้งไฟไว้ แล้ววางบนสมุนไพร และวางบนใบพับพึง จากนั้นห่อด้วยผ้า และเอาหม้อเกลือหน้าบริเวณหน้าท้อง หลังส่วนล่าง
คุณพี่แล้วถ้าเราทำโปรแกรมเนี้ยมันจะมีประโยชน์ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ถ้าคุณแม่หลังคลอดนะคะ ทำโปรแกรมการทับหม้อเกลือนะคะ โปรแกรมนี้นะคะ ก็จะช่วยทำให้คุณแม่มีร่างกายที่อบอุ่นมากขึ้นนะคะ แล้วก็อาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ ก็จะหายไป อาการคัดตึงเต้านมค่ะ ก็จะหายไปนะคะ แล้วก็ยังช่วยให้มดลูกเข้าอู่ได้อีกด้วยค่ะ ปิดท้ายด้วยการอบไอน้ำสมุนไพร ซึ่งกลิ่นของสมุนไพรจะทำให้คุณแม่สดชื่น รู้สึกว่าการหายใจโล่งขึ้น รวมทั้งความร้อนจะกระตุ้นไหลเวียนเลือดทั่วตัว คุณแม่ก็จะรู้สึกสบายตัวด้วยค่ะ ข้อควรระวังนะคะ หนึ่ง ผู้ที่เป็นโรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง เบาหวานที่ยังควบคุมไม่ได้ค่ะ สอง มีไข้สูงเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส สาม มีภาวะตกเลือด สี่ หลังรับประทานอาหารอิ่มใหม่ๆภายในครึ่งชั่วโมง ห้า มีโรคติดเชื้อเฉียบพลัน หก โรคติดต่อร้ายแรงทุกชนิด เช่นวัณโรค เจ็ด น้ำคาวปลามีกลิ่นเหม็นรุนแรง แปด กระดูกเชิงกรานแตกร้าวแยกจากการคลอด เก้า มีรอยโรคผิวหนังที่มีการติดเชื้อหรือสามารถติดต่อได้ สิบ แผลผ่าตัดยังไม่แห้งสนิทดี หากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้เลยค่ะ